สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นั้น Siam Channel จะพาทุกท่านมาเรียนรู้ธนบัตรนะครับที่มีการนะครับนำออกมาใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับ จะมีบางใบนั้นสามารถประเมินราคาได้สูงเลยนะครับเราก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อในคลิปนี้ถ้าใครพบเจอก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับในส่วนของช่องทางติดต่อเนี่ยนะครับผมจะให้อยู่ในท้ายคลิปนะครับมีทั้ง ไอ ดี และก็ คิว อาร์ Code นะครับก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกใหม่ที่เข้ามาดู Siam Channel สักนิดหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตข้อมูลข่าวสาร นะฮะในส่วนของการรับซื้อและก็ข้อมูลข่าวสารของตลาดนักสะสมนะครับข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับเพราะเรารับซื้อด้วยนะครับมาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งครับในส่วนของธนบัตรนะครับที่มีราคาวันนี้ผมจะนะครับนำเรียนเสนอเพื่อนๆเนี่ย มีอยู่สองใบด้วยกันนะครับก็คือใบยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะที่เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้นะฮะที่เรียกว่าหลังพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีนะครับหลังพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยก็ดูรายละเอียดของธนบัตรให้ดีนะครับถ้าท่านเจอนั้นผมยินดีรับซื้อแพงต้องบอกว่าไม่ต่ำกว่าหลักพันขึ้นนะครับอาจจะสูงถึง ห้าพัน บาทต่อใบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ตั้งใจดูนิดหนึ่งนะครับ มาดูข้อมูลของธนบัตรชนิดราคาห้าสิบบาทสักนิดหนึ่งครับ ธนบัตรราคาห้าสิบบาทนะครับใครที่มีรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆใครที่มีรุ่นนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ นะครับที่เขียนว่านะครับสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชเนี่ยฮะแบบนี้นะครับที่เป็นภาพอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านเนี่ย ห้าสิบบาทรุ่นนี้ต้องบอกว่านี่ครับมีนะครับการนำออกมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้นจำนวนมากนะครับต้องบอกไว้เลยว่ามีจำนวนมาก ก็ถือว่าหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับหลายคนก็เก็บเป็นแหนบเป็นปึกไว้นะครับแลกจากธนาคารมาเก็บไว้ก็เนื่องจากว่าธนบัตรนี้มีความสวยงามแล้วก็มีความหมายมากๆก็คือด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองครับทุกท่านครับธนบัตรรุ่นนี้จะมีบางใบนั้นสามารถประเมินราคาและก็ซื้อขายกันได้ใน ในตลาดนักสะสมนะครับทางด้านของ Siam Channel ก็ยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับมีเท่าไหร่ผมก็รับหมดนะฮะขอให้เพื่อนๆมีนะครับสองใบที่ผมจะพูดถึงในต่อไปนี้นะครับ มาดูข้อมูลครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเพื่อนๆนะครับตั้งใจดูนะฮะตั้งใจฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางของเพื่อนๆนั่นเองครับธนบัตรรุ่นนี้ครับถ้าเกิดว่าใครไปเจอนะครับที่เป็นเลขตองนะฮะเลขตองอย่างเช่น สามทอทหารสาม สาม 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 สามทุกตัวเนี่ย มีราคาสูงนะครับผมประเมินราคาสูงเลยแต่ถ้าเป็นตองเก้าทั้งหมดนะฮะผมบอกไปเลยว่าใบนี้ นะครับผมประเมินขั้นต่ำนะครับสวยๆเนี่ย ห้าพัน ต่อใบนะครับต่อใบนะยืนยันว่าต่อใบนะไม่ใช่ปึกหนึ่งนะถ้าใครเจอเลขเก้าตองเก้าเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าทำไมตองเก้าถึงมีราคาสูงก็เนื่องจากว่าตองเก้าเนี่ยเป็นธนบัตรที่อยู่ในรุ่นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าซึ่งเลขเก้าเนี่ยนะฮะเป็นเลขมหามงคลนะฮะที่นะครับเราเคารพศรัทธานะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของนะครับมีความเชื่อเฉพาะบุคคลนะฮะในเรื่องของการค้าขายต่างๆเนี่ยจึงเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมนะครับถ้าใครเจอตองเก้าทั้งหมดผมประเมินแพงเลยต้องบอกว่าแพงเลยนะครับดีไม่ดีอาจจะมาตกลงกันหลักหมื่นก็ได้นะครับก็ลองเอามาดูนะครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับในรุ่นนี้นะที่เป็นในเรื่องของอ่าที่เป็นหลังพ่อขุนรามคำแหงนะครับแต่ใบนี้ไม่ใช่เลขตองเก้านะครับทำไมผมรับซื้อ นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจแบบนี้นะ ธนบัตรเนี่ยนะครับธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ท่านเจอเนี่ยนะครับในเรื่องของด้านหน้าเนี่ย นะครับที่เป็นพระบรมรูปพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย จะมีหมวดตัวเลขใช่ไหมครับให้ท่านได้เห็นกันใช่ไหมฮะในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้ แล้วปกติเนี่ยธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยหมวดตัวเลขเนี่ย จะอยู่ประมาณนี้ท่านลองสังเกตดูในใบของท่านได้นะฮะ สังเกตดูในใบของท่านได้ ใบนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณตรง เกือบตรงตรงกลางของพระคุดผาเนี่ยนะครับ ท่านสังเกตดูสิครับแล้วก็หมวดตัวเลขด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะดูใบของท่านนะครับ ปกติจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ใบนี้เนี่ยมาอยู่ด้านล่างเกือบชิดขอบและที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ เลยออกมาอีกเยอะนะครับแต่ใบนี้เป็นเป็นประมาณว่าขาดไปเลยนี่ที่เป็นลายกระหนกนี่นะฮะ เนี่ยฮะที่เป็นลายไทยลายกระหนกเนี่ย เห็นไหมครับจะมีความต่างนะครับถ้าถ้าเจอแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าธนบัตรหาง่ายๆนะครับเป็นธนบัตรหายากแล้วก็มีราคาแพงด้วยผมก็ยินดีประเมินราคาให้มีเท่าไหร่ผมรับหมดนะฮะถ้าลองสังเกตตรงนี้นะเพื่อนๆรุ่นนี้นะครับ อ่ะถ้าดูด้านหน้าแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันก็ดูคล้ายๆกันนะครับ Siam Channel งั้นผมให้ดูด้านหลัง จะได้เข้าใจแบบง่ายขึ้นแล้วก็กระจ่างขึ้นนะครับ ว่าทำไมมีราคานะครับดูนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนี่ดูง่ายมากนะฮะท่านสังเกตดูสิครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะ ในส่วนของธนบัตรนี่นะฮะจะจะรู้สึกว่าพระคุดผ่าเนี่ยจะเลยลงมาซึ่งจริงๆนี่จะอยู่ประมาณนี้ เลยมาขนาดไหน เลยมาชนิดว่านะครับอ่าเลขห้าสิบเนี่ยชนกับตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ แล้วทำให้นะฮะบริเวณนี้หายไป เพื่อนๆสังเกตดูสิครับ บริเวณนี้ก็คือจะมีตัวหนังสือกำกับอยู่นะครับอาจจะเป็นนะฮะที่เขียนว่าโทษฐานการปลอมแปลงนะครับธนบัตรนะครับประมาณนี้ คือจำคุกตลอดชีวิตหรือปรับอย่างสูง อ่า อะไรนะฮะอย่างสูง สี่หมื่น หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดคือมันมาอยู่บริเวณนี้ฮะ <coughs> ขออนุญาตนะครับคือมาอยู่บริเวณนี้แทนลองดูนะฮะลองดูนะฮะจริงๆแล้วต้องอยู่ด้านล่างนะครับแต่ว่าใบนี้ มาอยู่ด้านบนสังเกตดูสิครับเพื่อนๆนี่ฮะ เห็นไหมจะเขียนว่าโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรคือจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยฮะ หรือจำคุกอะไรนะครับเนี่ยฮะ ประมาณนี้ฮะท่านสังเกตดูเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้อ่านไม่ค่อยชัดเดี๋ยวซูมให้นี่ฮะ อย่างสูงยี่สิบปีเนี่ยฮะจำคุกอย่างสูงยี่สิบปีปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทเห็นไหมฮะ ปรากฏว่าใบนี้เนี่ยมาอยู่ด้านบนนะครับนี่ฮะ ซึ่งจริงๆต้องอยู่ด้านล่างนะต้องอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับลองสังเกตดูสิครับรุ่นของท่านถ้าใครมีตัวหนังสือแบบนี้เนี่ย ที่กำกับอยู่นี้นะครับเป็นโทษฐานเนี่ยนะครับอยู่ด้านบนเนี่ยผมรับซื้อเลย นะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับนี่ฮะ ที่เป็นรุ่นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยนะครับถ้ามีก็เอามาขายได้นะครับมาดูธนบัตรใบนี้ครับเป็นใบที่ต้องบอกว่าเป็นใบที่หายากมาก นะครับอีกใบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครเจอนะถ้าใครเจอผมซื้อเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมชัดๆให้ดูเลย นะครับในส่วนของธนบัตรใบนี้เนี่ย เป็นใบยี่สิบบาทนะครับใบยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านสังเกตดูนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูด้านหลังของธนบัตรนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะให้ดูง่ายๆเลยนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะจะอธิบายระหว่างของที่หาง่ายกับหายากให้เพื่อนๆดู ถ้าลองสังเกตดูนะครับใบนี้ทำไมผมบอกว่าหายากนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูธนบัตรใบนี้ให้ดีนะครับผมจะชี้จุดแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับดูจุดที่ผมบอกนะถ้าเจอเนี่ย นะครับมีหลักพันขึ้นแน่ๆมีแน่ๆนะครับสภาพใหม่ๆเนี่ย มีสูงถึง สามพัน อาจจะ ห้าพัน นะครับเราซื้อกันได้นะครับในส่วนของรุ่นนี้นะฮะต้องบอกว่าหายากมากๆพ่อขุนรามคำแหงนะครับจะมีบางแบบเนี่ยบางใบที่ขายได้แพง ลองดูนะครับลองดูนะผมจะเลื่อนให้ดูให้ท่านดูใบล่างนะฮะแต่ใบบนนี่ผมให้ท่านเปรียบเทียบระหว่างบนกับล่างใบล่างนี่มีราคาใบบนเนี่ยยังไม่ได้รับซื้อนะครับดูนะครับ สังเกตดูนะครับดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆดูไม่ยากดูไม่ยาก ให้ดูง่ายๆเลยแต่ความหมายดีมากๆฮะธนบัตรใบนี้นะครับถึงได้ทำให้ผมเนี่ยรับซื้อ ท่านดูสิครับ ท่านเห็นอะไรบนพระคุดผ่าไหมครับคือบนพระคุดผ่าเนี่ยนะฮะ จะเป็นสีส้มซึ่งเป็นเลขยี่สิบอยู่นะครับแล้วก็บริเวณนี้ปกติจะไม่มีขีดดำแต่ใบนี้มีขีดดำ ตรงนี้จะไม่มีดอกจันอยู่สองดอกแต่ใบนี้มีอยู่สองดอกเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะจุดที่ทำให้มีราคาแพงแล้วก็นะครับหายากนั้นตรงไหนดูไหมฮะ ไอ้เลขทะลุหรือว่าหมึกทะลุออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่จุดที่จะทำให้มีราคาสูงในใบนี้นั้นเพราะอะไรเพราะว่านะครับที่ผมรับซื้อนะครับเป็นความชอบเฉพาะบุคคลนะครับต้องยืนยันว่าผมซื้อ ใครมีเอามาขายได้เลยนะครับ นะฮะผมเป็นคนซื้อนะครับคือนะครับบริเวณนี้จะเขียนคำว่ายี่สิบใช่ไหมครับ แต่ตัวหนังสือที่กำกับอยู่เพื่อนอ่านกลับหลังสิครับอ่านว่าเป็นอะไรฮะ สิบบาท ซึ่งมันขัดแย้งกับคำว่ายี่สิบครับ ซึ่งกำกับด้วยคำว่าสิบบาท เห็นไหมครับแต่เป็นเลขยี่สิบอย่างนี้แพงฮะผมซื้อแพงครับสภาพใหม่ๆสวยๆนี่ประเมินแพงเลยนะครับแต่ที่แน่ๆไม่ต่ำกว่าหลักพันนะฮะผมซื้อให้คือตรงนี้เนี่ยเขียนคำว่ายี่สิบแต่ด้านล่างเขียนว่าสิบบาทครับนี่ฮะเป็นความชอบเฉพาะบุคคลนะครับผมซื้อเองนะครับนี่ฮะที่เป็นขีดสีดำแล้วก็มีดอกจันแบบนี้ครับเพื่อนๆในรุ่นนี้เลยในรุ่นเดียวกัน ก็คือเป็นนะฮะรุ่นของพ่อขุนรามคำแหงครับเพื่อนๆครับใครพบเจอธนบัตรสองใบเนี่ยที่ผมพูดถึงให้เพื่อนๆฟังที่อธิบายที่สอนให้ดูนั้นนะครับอยากจะขายนะครับหรือว่าอยากจะเก็บสะสมผมก็ไม่ว่ากันถ้าอยากจะขายติดต่อมาที่นี่ครับ นี่คือช่องทางติดต่อผมนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดนั้นสี่ช่องทางมี คิว อาร์ Code ให้ยิงแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ให้สาม ไลน์ ไอ ดี นะครับถ้าของท่านตรงที่ผมประกาศรับซื้อผมประเมินทันทีถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวถ้ายังไม่ได้อ่านอย่าเพิ่งน้อยใจครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้น ให้ความสนใจในการส่งมาประเมินราคานั้นจำนวนมากนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนี้ครับยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใครที่ต้องการค้าขายกับ Siam Channel นะครับจะซื้อก็ได้จะขายผมก็รับซื้อแต่ถ้าท่านต้องการขายไม่ต้องสมัครก็ได้นะแต่ถ้าท่านต้องการรับสินค้าไปขายเพื่อเก็งกำไรหรือสร้างนะครับรายได้ให้กับครอบครัวของท่านนั้นนะครับยืนยันที่เรารับซื้อมีราคาทุกอันนะฮะทุกคลิปนะครับตั้งใจดูก็พอว่าแบบไหนมีราคานะครับก็สมัครสมาชิกหน้าช่องก่อนก็แล้วกันค่อยมารับของจากเราไปจำหน่ายจ่ายแจกได้นะครับแต่ถ้าท่านต้องการขายส่งภาพอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ